งานงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการสินค้าคงคลังสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านทุ่งเรียบจำกัด ที่มาและความสำคัญของปัญหา สหกรณ์เครดิตยูเนียนเป็นหนึ่งในเจ็ดประเภทของสหกรณ์ประเทศไทยเป็นประเภทล่าสุดที่เกิดขึ้นตามกระทรวงว่าด้วยการกำหนดประเภทของสหกรณ์ที่จะจดทะเบียน พ.ศ. สองห้าสี่แปด ออกตามความแห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. สองห้าสี่สอง สหกรณ์เครดิตยูเนียนมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและอำนวยความสะดวกในการอบรมในในการออมทรัพย์ของสมาชิกในชุมชน รวมทั้งช่วยเหลือในในการรวบรวมผลิตภัณฑ์หรือจำหน่ายสิ่งของให้แก่บรรดาสมาชิก ซึ่งเป็นจุดเด่นของสหกรณ์ยูเนียนที่สามารถทำธุรกรรมได้หลากหลายกว่าสหกรณ์ประเภทอื่น การดำเนินการก่อนการปรับปรุง เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการจำหน่ายและสั่งสินค้าเกี่ยวกับการสหกรณ์ เพื่อบริการจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเกษตรกร และจัดทำรายงานสรุปยอดขายประจำวัน รายงานสรุปยอดขายประจำเดือน และรายงานสรุปยอดขายประจำปี เพื่อนำเสนอให้กับผู้บริหารเพื่อทำการประเมินรายรับรายจ่ายของสหกรณ์ รวมจนถึงการตรวจเช็คการจำหน่ายสินค้ายังคงเป็นระบบ การเขียนลงในสมุดบันทึกและบันทึกข้อมูลไฟล์ Excel ซึ่งทำผลให้การคำนวณค้นหาข้อมูลมีความยากลำบากล่าช้า สาเหตุของปัญหา ระบบบริหารจัดการสินค้ายังเป็นระบบที่ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีศักยภาพเพียงพอในการพัฒนาด้านเทคโนโลยี การดำเนินงานส่วนใหญ่ไม่มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการทำงาน แนวทางการปรับปรุงแก้ไข หนึ่ง คือสร้างระบบสินค้าคงคลังของสหกรณ์ที่สามารถจัดเก็บในรูปแบบฐานข้อมูลที่เป็นมาตรฐานเดียวกันภายในสหกรณ์เพื่อง่ายต่อการค้นหาข้อมูล สอง มีการบริการระบบการจำหน่ายสินค้าและการสั่งซื้อสินค้าในการบริการจะอยู่ในรูปแบบส่งข้อมูลผ่านเว็บไซต์ ซึ่งช่วยให้เจ้าหน้าที่สะดวกและสามารถกรอกบันทึกข้อมูลเว็บไซต์ได้เลยโดยไม่ต้องจัดเก็บ สาม จัดทำภายในระบบสินค้าคงคลังของสหกรณ์สามารถตรวจสอบสินค้าและแจ้งเตือนจำนวนสินค้าที่มีจำนวนน้อย เพื่อเตือนให้ทำการสั่งสินค้าจำหน่ายให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรได้ทันตามกำหนดเวลา สี่ ผู้บริหารสามารถตรวจสอบข้อมูลรายงานสรุปยอดขายและยอดการสั่งซื้อหรือรายงานสรุปประจำวันเดือนและปีแบบเรียลไทม์เพื่อให้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นเพื่อการบริหารเพื่อเตือนให้ทางการสั่งสินค้าเข้ามาจำหน่ายให้เพียงพอความต้องการของเกษตรกรได้ทัน การดำเนินงานหลังปรับปรุงแก้ไข หนึ่ง ปัญหาการตรวจสอบสินค้าคงคลังเพื่อตรวจสอบจำนวนสินค้าและรายละเอียดของสินค้าที่คงอยู่เพื่อรองรับการจำหน่ายสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า แก้ไขปัญหาโดยการสร้างหน้าเว็บสำหรับส่งข้อมูล สอง ปัญหาการบันทึกข้อมูลรายการสินค้าของพนักงาน ซึ่งเป็นการบันทึกข้อมูลการขายและการคำนวณสินค้าจำนวนมาก ยังอยู่ในรูปแบบไฟล์ Excel จึงทำให้เกิดความลำบากและผิดพลาดได้ง่าย พร้อมทั้งการตรวจสอบการขายย้อนหลังในแต่ละวันเป็นไปด้วยความลำบากในการตรวจสอบข้อมูล แก้ไขปัญหาโดยสร้างหน้าเว็บดังรูป สาม ปัญหาการบันทึกข้อมูลรายการสั่งซื้อสิ่งของผู้บริหาร ซึ่งเป็นการบันทึกข้อมูลรายการสั่งซื้อและการคำนวณค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ยังอยู่ในรูปแบบกระดาษและไฟล์ Excel จึงทำให้เกิดความลำบากและผิดพลาดได้ง่าย พร้อมทั้งการตรวจสอบการสั่งซื้อย้อนหลัง และการตรวจสอบการส่งของมายังสหกรณ์หรือไม่ เป็นไปด้วยความยากลำบากในการตรวจสอบข้อมูล แก้ไขปัญหาโดยการสร้างเว็บดังรูป สี่ ปัญหาการรายงานสรุปขายการขายประจำวันเดือนปีที่ผ่านมาจัดเก็บในรูปแบบไฟล์ Excel เป็นกระบวนการที่มีการดำเนินงานไปด้วยความลำบากและคำนวณผิดพลาดได้ง่าย แก้ไขปัญหาโดยการสร้างหน้าเว็บดังรูป ผลที่ได้จากการแก้ไขปรับปรุงโปรแกรมมีความสามารถในการเก็บรวบรวม การจำหน่ายสินค้าเพื่อสรุปออกมาในรูปแบบรายงานสรุปประจำวันเดือนปี ทั้งยังตรวจเช็คจำนวนสินค้าคงเหลือเพื่อวางแผนในการสั่งซื้อสินค้ามาจำหน่ายทันต่อความต้องการของลูกค้า ซึ่งระบบสามารถบันทึกรายการสั่งซื้อพร้อมตรวจจับการรับสินค้าที่ได้จากการจัดส่งมาเรียบร้อย ระบบจะช่วยให้ผู้บริหารตรวจสอบข้อมูลสรุปการจำหน่ายสินค้าเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจในการจัดการวางแผนรองรับในแต่ละเดือนได้ง่ายขึ้น ระบบได้ถูกนำมาใช้ในสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านทุ่งเรียบจำกัด ประสิทธิผลของระบบที่ได้ที่ได้รับการทดสอบในการทำงาน และความน่าเชื่อถือที่มีประสิทธิภาพ การใช้งานเป็นผลคะแนนเฉลี่ย สามจุดห้าแปด ซึ่งเป็นระดับที่ดี ระบบที่ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดายผ่านทางอินทราเน็ต ช่วยฐานข้อมูลออนไลน์ที่จะบันทึกข้อมูลการจำหน่ายที่มีปริมาณมาก ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง คือ จุดสั่งเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลังใหม่ เป็นการบริหารจัดการวัสดุและการสินค้าคงคลังโดยจุดที่สั่งเติมเต็มวัสดุสินค้าคงคลังใหม่ไว้ล่วงหน้า จุดสั่งเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลังใหม่นั้นมีความสำคัญตามสองตัวแปรคือ อัตราความต้องการการใช้วัสดุคงคลังและรอบเวลานำในการสั่งซื้อเติมเต็มวัสดุสินค้าคงคลังไว้ และเมื่อถึงกำหนดเวลารับวัสดุหรือสินค้าจะทำการรับสินค้าเข้ามา จุดสั่งเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลังแบ่งเป็นสองประเภทคือ ในอัตราความต้องการวัสดุคงคลังที่และรอบเวลาคงที่เป็นสภาวะที่ไม่เสี่ยงที่จะเกิดวัสดุสินค้าขาดมือเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอน ในอัตราความต้องการวัสดุคงคลังที่แปรผัน เป็นสภาวะที่อาจเกิดของขาดมือได้ เพราะว่าอัตราการใช้หรือความต้องการวัสดุคงคลังไม่สม่ำเสมอ จึงทำให้การเก็บวัสดุคงคลังเพื่อความปลอดภัย ซึ่งช่วย